ผีนี่ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
เอออาจารย์หนังสือ
ไม่มี ไม่มี
อาจารย์ไม่เคยเจอไม่เคยเฉียดเฉียดแต่ว่าใช่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีใครเคยเจอคุณชวนก็เล่าให้ฟังว่าท่านก็ไม่เคยเจอแต่ท่านหนวกหู
อ่า แล้วที่ได้ยินเสียงเป็น
อาบน้ำยัง
เสียง
ม้า
ได้ยินเลย
อาจารย์ที่ได้เสียงยินเสียงเป็นม้า
เสียงม้าเดินนะคะ
ไม่มีก็ที่ที่ผมเล่านี่ไงว่า
เสียงอื้ออึง
คนเดินมันก็มีเสียงดังอื้อ
อ๋อ
อ๋ออืม
เนี่ยตลกจริงๆเขานั่งประชุมกันอยู่ข้างล่างไอ้คนมันขึ้นไปไม่สบายนอนพักอยู่ข้างบน เหมือนกับนั่งเข้าประชุมด้วยเลย
เออ
ได้ยินหมด
อ่า
อืมอืม
คนที่รู้เรื่องอ่ะคนที่พลพร้อมพันธ์ท่านเคย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ตามคุณชวนเข้าไปตอนนั้น
ค่ะเลขาคุณชวนสมัยก่อน
จริงๆผมก็เคยนอนผมไปทำงานตอนนั้น
เออ
อ่า
แล้วก็
อาจารย์เป็นไงนะ
เจออะไรไหม
ไม่ได้กลับบ้านก็เลยนอน
แล้วเจอแล้ว
ไม่มีไม่ได้เจออะไร
ฝันฝันนอนหลับดี
ไอ้นี้ไม่ได้เจออะไรเลย
อืม
อืม
แล้วยังเคยคุยกับคุณเฟื่องเฉลยคุณเฟื่องเฉลยนี่เป็นลูกท่านเจ้าคุณอนิรุทธ
ใส่ อ๋ออันนี้รุเทวา อ่า
คุณเฟื่องเฉลยบอกไม่มีผีเผลออะไรพ่อผมก็ไม่เคยเจอผมก็ไม่เคยเจอผมคือคุณเฟื่อง
อ่า
อืม
อืม
ไม่มีหรอกครับ
อืม แต่
ก็ลือกันไปเนี่ยเนี่ยตึกนารีสโมสรนี่ก็เหมือนกันเนี่ย
แต่แต่
เออเออ
สมัยรัฐบาลนายกอานันต์เนี่ยโอ้ยสนุกเรื่องนี้
ค่ะ เออเออเอาเอาเล่า
สนุก
สมัย
เล่าเล่า
ด้วย
รัฐบาลนายกนายกอานันต์เนี่ย พอสักสามสี่ทุ่มมันจะมีเสียง
เออเออ
ดนตรีดัง
เออ
อืม
พวกนักข่าวก็ตกอกตกใจลือกันอยู่ตั้งพักหนึ่ง
เออ
วันหนึ่งไปจับผีไปดูปรากฏว่าคุณระดาวันวงศรีวงศ์แกนั่งตีระนาดแกเป็น
อ๋อ
อ๋อ
โฆษก แล้วแกไม่กลับบ้านแกอยู่ดึกแกก็นั่งซ้อมเล่น
อ๋อ โอ้โห
คุณระดาวันเลยเป็นผี
ต้องไปพิสูจน์กันสักรอบ
อาจารย์เดี๋ยวไว้วันไหนอาจารย์สะดวกเดี๋ยวค่อยไปคุยกันต่อยาวๆเรื่องนี้เนาะ
เออ
หนังสือเป็นหนังสือดีคะอาจารย์อยากอ่าน
ข้ามข้ามพิษณุโลกภาคสองวัน
อยากอ่าน
เนี่ยบ้านนี้ก็มีบ้านนรสิงห์
ข้ามสมุทร
อยากอ่าน
เนี่ยเดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยววันไหนอาจารย์
เออ
ไปคู่ฟ้า
ว่าง วันไหนอาจารย์ว่างหนูขอเลย
อยากฟังอยากฟัง
เออเออเออโอเคขอบคุณฮะอาจารย์
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ